โบนิตากลับมาแล้วจ้า
อันนี้จะพาทุกคนไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่
ก๋วยเตี๋ยวไก่ราคา หกสิบเก้า บาท
กินได้ไม่อั้นไม่จำกัดเวลา
พิกัดร้านลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะคะ อยู่ตรงข้ามกับแฮปปี้คอนโด วันนี้จะมารีวิวก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ไก่นะคะ ที่กินได้ไม่อั้นนะคะ ไม่จำกัดเวลาและที่สำคัญราคา หกสิบเก้า บาท ในส่วนวัตถุดิบก็จะมีแค่ตีนไก่
วัตถุดิบ
ไก่ฉีกแล้วก็ข้อไก่แล้วก็เลือดไก่นะคะ ส่วนตัวถ้าใครเป็นคนที่ทานเส้นไม่เยอะโบแนะนำให้แจ้งพนักงานตั้งแต่ขอเส้นน้อยนะคะ
ว่าขอ
เพราะว่าน้องพนักงานตักเส้นให้เยอะมาก คือเกือบจะอิ่มแล้วทุกคนแต่กลับมาได้ก็คือต้องสองเท่านั้น จะมากินบุฟเฟ่ต์แล้วจานเดียวมันบัดได้เนอะด้วยสปิริตสปีใจก็เลยจัดไปเลยสองชุด
ด้วย
มาในชามแรกเนี่ยเป็นก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้น
นะคะ
โบก็ได้ไก่ฉีกแล้วก็ตีนแล้วก็เลือดมาในชามหาความคุ้มเธอหกสิบเก้า
ถามหน่อย
บาท ถ้าเธอกินจานเดียวแล้วเธอกินแค่มันเลือดหนักสู้ใช่ไหมก็จัดไปเลยค่ะแบบฉ่ำๆจุกๆ
เรานั้น สองจาน
ตอนแรกว่าจะจัดชามที่สามแต่ก็ทะเลาะว่ามันจะดีหรือจะดีหรือเปล่าเธอท้องจะแตกก่อนนะเข้าเรื่องเลยและกันโบกินเป็นวุ้นเส้นนะคะทุกคนเป็นวุ้นเส้นไก่ฉีกมานิดหน่อยกับเลือดไก่มานิดนึงนะคะเข้มข้นของน้ำก๋วยเตี๋ยวก็คืออร่อยเลยทุกคนเส้นที่ใช้โบรู้สึกว่าเขาลวกเส้นมามันยังแข็งเกินไปโซนเครื่องปรุงแยกด้วยนะคะเป็นอีกโต๊ะหนึ่งเลยโต๊ะใหญ่หาความอร่อยโบก็ว่าอร่อยนะคะในราคาหกสิบเก้า
กับตัวเองอยู่ อ่ะ ก็มีเท้าไก่ ความ แต่ เขาก็มี ถามหา
บาทอยากให้ร้านเพิ่มวัตถุดิบนิดนึงจะขึ้นราคาก็ได้แต่ว่าเพิ่มให้มันมีหลากหลายกว่านี้มีน่องไก่เล็กๆก็ได้สำหรับโบก็ให้แปดเต็มสิบนะคะรสชาติยังไม่โดนใจสักอย่างว่าแหละลิ้นใครลิ้นมันเนาะทุกคนถ้าใครอยากรู้ว่ารสชาติจะประมาณไหนก็ไปลองกันจ้าเป็นชามที่สองที่โบกินก็คือเป็นแห้งทานแบบแห้งอร่อยกว่าแบบน้ำนะคะแบบแห้งนี่ก็คือขอซีอิ๊วดำเขาเพิ่มนิดนึงแล้วคลุกๆแบบโคเล่โคเล่ทุกคนมันคือดีก็คือชอบแบบแห้งมากกว่านะคะถ้าใครอยากไปนะคะพิกัดอยู่ตรงลาดพร้าวตรงข้ามกับแฮปปี้คอนโดคนไม่เยอะค่ะรอคิวแป๊บเดียวนะเก้าบาทนี่คือกินได้ไม่อั้นไม่จำกัดเวลาเลยส่วนของเนื้อส่วนอื่นเนี่ยจะมีหรือเปล่าโบไม่แน่ใจนะเพราะว่าโบไปเนี่ยมันก็มีแค่รีวิวคนอื่นๆนะเขาก็มีแบบน่องไก่อะไรอย่างงี้นะคะแล้วก็ลองไปดูโบอาจจะไปเย็นแล้วอาจจะไปประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายลืมอย่าลืมกด
แต่ ให้แบบ ค่ะ อย่าง และนี่ เออทานอร่อย คือแบบ มาก ตรงร้อยหนึ่ง หกสิบ แต่ใน โบเห็นนั้น ก็เลยประมาณ อ่ะลืม
Like กด Subscribe ให้ช่อง Bonita Channel ด้วยนะถ้าเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะแล้วก็ที่สำคัญมาดูว่าช่วงหน้าโบจะพาไปกินสตรีทฟู้ดร้านไหนร้านไหนเด็ดร้านมาเจอกับที่ช่องโบนิตาได้เลยนะคะเราจะสนับสนุนอาหารสตรีทฟู้ดไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกทุกคนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย
ค่ะ อย่าลืมตาม ไหนดี เพราะว่าสตรีท